แม่จ๊ะ โบอยากจะไปทำงานนวดจังเลยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะจ๊ะแม่ มันจะไปยากอะไร เอ็งก็ไปดูดวงโชคชะตาก่อนสิ ว่าดวงแกมาแรงหรือเปล่า แม่เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอจ๊ะ ใช่ไง มันก็ช่วยเราได้นะ เป็นแนวทางให้เรารู้จักว่า เราจะทำดีหรือไม่ดียังไงล่ะ เหรอจ๊ะแม่ อย่างนี้สินะ แม่ถึงได้ประสบความสำเร็จมาอยู่ที่บ้านได้น่ะ ใช่สิ ก็ดูแม่เป็นตัวอย่างนี่แหละ ที่แม่ประสบความสำเร็จมานี่ก็เพราะว่าความตั้งใจของแม่สูงมาก และอีกอย่าง แม่ก็ไปดูดวงโชคชะตามานี่แหละ ก่อนที่จะไปทำเรื่องอะไรอะไร ว่าดวงเราขึ้นหรือไม่ขึ้น เหรอจ๊ะแม่ ไม่เชื่อด้วยเหรอจ๊ะ ก็แล้วแต่เอ็ง นี่แม่บอกเอ็งแล้วนะ โบได้ฟังแม่พูดออกมาอย่างนั้น ถึงกับคิดมาก เพราะเรื่องดูดวงโชคชะตาเป็นเรื่องที่เธอไม่ชอบ แต่เธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะมันเป็นงานที่เธอที่ถนัดมากเลยค่ะ โบเป็นสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ส่วนแม่ของเธอได้กลับมาอยู่บ้าน เพราะแม่ของเธอคอยมีคนเลี้ยงดูอยู่ห่างๆ หลังจากที่พ่อของเธอเสียไปตั้งนานแล้ว หลังจากที่แม่กลับมาจากทำงาน แม่ก็ได้มาอยู่บ้านเลยค่ะ แม่ของเธอชื่อปันนา ผู้หญิงที่สวย สาว อายุหลักสี่ แต่ความสวยของแม่ไม่เคยได้หายจางออกไปเลยค่ะ ยังเหมือนเดิม โบเห็นแม่มีชีวิต บ้านท้ายที่ดี เธอเลยอยากจะไปทำงาน เหมือนแม่ของเธอค่ะ แม่จ๊ะ แม่พอจะมีเพื่อนอยู่ภูเก็ตหรือเปล่าจ๊ะ แม่มี มีเยอะด้วยแหละ เอ็งถามแม่ทำไมเหรอ โบถามแม่ โบอยากจะไปทำงานที่นั่นนะจ๊ะ โบก็อยากจะไปเจอคนดีๆกับเขามั่งนะคะ เพื่อที่โบจะได้มีคนมาเลี้ยงดูโบวันข้างหน้านะคะแม่ เอานามบัตรเขาไปนะ นี่เพื่อนแม่เองที่แม่เคยรู้จักเขาอยู่ที่ภูเก็ต แม่ปันนาได้ยื่นนามบัตรให้เธอด้วยรอยยิ้ม เพราะยังไงแกก็รู้อยู่แก่ใจแล้ว ว่าห้ามลูกสาวไปไม่ได้ เพราะดูท่าทางของโบเหมือนอยากจะไปทำงานมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่คะ โบรับนามบัตรของแม่ไว้ด้วยท่าทางที่ดีใจมากค่ะ และตื่นเต้น พอตกเย็นมา เธอรีบโทรหาเขาทันทีค่ะ มันเป็นนามบัตรที่ร้านนวดสปาที่แม่ของเธอเคยทำ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่โบจีรนัยเองนะคะ เป็นลูกสาวของแม่ปันนาค่ะ ใช่เจ้สีดาหรือเปล่าคะ ที่ทิ้งนามบัตรไว้ให้แม่นะคะ ใช่จ้า เจ้สีดาเอง หนูมีอะไรเหรอจ๊ะ โบได้ยินเสียงผู้หญิงเอ่ยขึ้นมา คือว่าโบอยากจะไปทำงานที่นั่นนะคะ พอที่จะมีตำแหน่งว่างให้โบหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเจ้ดูก่อนนะ แต่ทางร้านเราต้องการรับหมอนวดอยู่นะ หนูนวดเป็นหรือเปล่าล่ะ จ้าเจ้ หนูอยากจะทำงานนี้มากเลยค่ะ หนูมั่นใจนะว่าหนูอยากทำงาน และทางเราก็มีคนสอนให้นวดต่างหาก ถ้าใครนวดไม่เก่ง ก็จะมีครูฝึกสอนนวดเป็นพิเศษ งั้นดีเลยค่ะ หนูก็อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเหมือนกันค่ะ ว่าแต่พร้อมให้หนูไปทำงานวันไหนหรอคะ หนูพร้อมวันไหนก็ลงมาเลยจ้ะ เดี๋ยวเจ้จะเอาที่อยู่ให้นะ ขอบคุณมากค่ะเจ้สีดา แล้วเจอกันนะคะ หลังจากที่โบคุยกับเจ้สีดาจบแล้ว เธอก็แสดงท่าทางดีอกดีใจมาก แม่ปันนาถึงกับอดหัวเราะออกมาไม่ได้ทันทีค่ะ ที่เห็นอาการของโบเปลี่ยนไป แล้วเธอก็ถามขึ้นมาว่า แล้วโบจะไปจริงๆเหรอลูก มันอันตรายนะ ยิ่งโบไม่มีประสบการณ์อยู่ด้วย แม่เราอดเป็นห่วงโบไม่ได้เลยอะแม่ปันนาทั้งพูดทั้งทำเล็บของแกอย่างมีความสุข ไปจริงๆค่ะแม่ โบตัดสินใจแล้วนะจ๊ะ ว่าโบจะออกไปหางานทำ แล้วโบจะไม่ไปดูดวงหน่อยเหรอ ไม่อะแม่ หนูไม่ชอบนะจ๊ะ เอาเป็นว่าหนูไปพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะแม่ โบ นี่พูดเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ โบจะไปตอนนี้เลยเหรอ ใช่จ้ะแม่ โบใจร้อน โบอยากจะไปทำงานเร็วๆนะจ๊ะ แม่ปันนาพูดออกมาด้วยความเป็นห่วงลูกสาวมาก ที่ไม่อยากเห็นลูกไปทำงานตามลำพังตัวคนเดียว แต่ก็ห้ามโบไม่ได้ แต่แม่ปันนาก็อุ่นใจอยู่บ้าง เพราะที่เธอจะไป มันเป็นที่ที่เดียวกับเธอเคยอยู่ และตรงนั้น แม่ปันนาก็รู้ดีอยู่ด้วยว่ามันเป็นยังไง เพราะเธอเคยสัมผัสมาแล้ว หนูอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะจ๊ะแม่ ให้หนูไปนะจ๊ะ จ้า แม่คนเก่ง ตามใจเองก็แล้วกันนะ หลังจากที่คุยกับแม่เสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทางเรียบร้อย ก่อนจะถึงวันเดินทางพรุ่งนี้ค่ะ พอถึงวันต่อมาโบก็ได้เดินทางออกจากบ้านห่างจากแม่ของเธอ ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส โบไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองมั่งในวันข้างหน้า ความไร้เดียงสาของเธอจะทำให้คนอื่นสงสารเธอ หรือจะทำให้คนอื่นเกลียดชังเธอ มันก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้วในตอนนั้น ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนของเธอครั้งแรกที่เธอได้ย่างก้าวออกจากบ้านไป ในที่สุดเธอก็มาถึงที่หมาย ร้านนวด เจ๊สีดา ร้านของแกใหญ่มากเลยค่ะ เธอได้เดินเข้าไปดูในห้องโถงเล็กๆ ซึ่งเป็นห้องรับแขก อยู่ๆ ก็มีพนักงานหญิงสาวเดินมาหาเธอ คุณมาทำอะไรคะ ให้ทางร้านช่วยด้านไหนล่ะคะ หนูมาตามที่อยู่นี้นะจ๊ะ เธอได้ยื่นนามบัตรและที่อยู่ให้พนักงานในร้านดู อ๋อ ใช่คนที่เจ้บอกมาทำงานใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ พนักงานหญิงได้พาเธอเดินเข้าไปดูด้านใน เป็นห้องแถวที่ตั้งเป็นห้องติดติดกัน โบได้มองเข้าไปภายในห้อง แต่ละห้องมีคนชาวต่างชาติหนุ่มเล็ก หนุ่มใหญ่ที่นอนในท่าคว่ำหน้ามาใช้บริการนวดอย่างมีความสุข โบเห็นลูกค้าแต่ละคนของเจ้ เธอเริ่มมีความรู้สึกหัวใจพองโต ตื่นเต้น จนเธอมือไม้สั่น พนักงานหญิงสาวคนที่พาโบเข้าไปดูงานภายในห้อง เขาได้พาเธอเข้าไปหาเจ้สีดาก่อนจะเริ่มทำงาน สวัสดีค่ะเจ้ โบเองนะคะ อ๋อ โบเหรอ สวยนะโบเนี่ย ว่าแต่โบเคยทำงานนี้หรือเปล่าล่ะ ก็แค่ถนัดนะคะ แต่ไม่เคยทำ งั้นเหรอ งั้นก็ลองลองไปก่อนนะ เดี๋ยวให้ฝ้ายมันสอนให้ก็แล้วกัน งั้นวันนี้ก็ไปพักผ่อนก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มงานเป็นวันแรกนะ ขอบคุณมากค่ะเจ้ที่ให้โอกาสหนู โบพูดพร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณเจ้อีกครั้ง ก่อนที่จะเดินไปสำรวจดูรอบๆบริเวณ โบเดินไปเดินมา เธอมองไปเห็นชายรูปร่างสูงวัย อายุประมาณสี่สิบต้นๆ เขาดูหล่อ แมน เท่ สไตล์เป็นของฝรั่งเลยทีเดียวค่ะ เธอยืนมองทางด้านข้างของเขา ในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำเล็กๆ ที่เหมาะสำหรับพักผ่อน เธอทั้งยืนมอง เพ้อฝันอยู่นาน ทันใดนั้น เขาก็ได้หันมามองดูเธอเหมือนกันค่ะ ผู้ชายรูปร่างสูง เขาได้พยักหน้าให้เธอ แล้วก็ส่งยิ้มให้เธอ ก่อนที่จะใช้มือสะกิดส่งซิกให้เธอเบาๆ แววตาของเขานั้นบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าชู้ และความรักที่ถูกชะตากับเธอ เลยทีเดียวค่ะ โบได้แต่ยืนยิ้มเขินจนเธอหยุดเดินทันที เธอยังไม่เคยสัมผัสหรือลิ้มลองกับฝรั่งมาก่อน ไม่ว่าแต่ฝรั่ง หนุ่มๆคนไทยก็ยังไม่เคยได้สัมผัสกับเธอเลย ถือว่าตอนนี้เธอยังเป็นสาวซิงซิงอยู่เลยค่ะ จนชายหนุ่มร่างหนาได้ขึ้นมาจากสระน้ำ ยิ่งทำให้เธอเห็นเรือนร่างของผู้ชายคนนี้ชัดเจนขึ้น โบถึงกับยืนตัวสั่น หัวใจเต้นพองโต ตื่นเต้นมากในตอนนั้นค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาจะรู้ไหมว่าเธอเป็นผู้หญิงไร้เดียงสาจริงๆ เขาได้เดินเข้ามาหาเธอใกล้ๆ มายืนตรงหน้าเธอ ความสูงของเขาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบได้ค่ะ ส่วนเธอสูงเท่ากับหัวไหล่ของเขาเองค่ะ โบได้ยืนก้มหน้าด้วยความเขินอาย จนมีพนักงานหญิงทางร้านของเจ๊สีดา เธอชื่อฝ้ายค่ะ เธอได้เดินเข้ามาเห็นโบพอดี เธอเลยรีบเดินตรงมาหาโบทันทีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าโบ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ โบทั้งพูดทั้งมีเหงื่อซึมออกมาเล็กน้อย เธอตื่นเต้นมาก ฝ้ายมองดูที่ผู้ชายร่างหนาที่อยู่ตรงหน้าของโบ มีอะไรหรอคะคุณ เปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่รู้สึกดี เห็นผู้หญิงคนนี้แปลกๆ และน่ารักดี ผมเลยอยากจะมาทักทายเธอนะครับ พอโบได้ยินเขาพูดไทยได้ เธอถึงกับโล่งอกทันที เธอหายตื่นเต้นไปซะงั้น เพราะอย่างนี้นี่เองค่ะ เธอถึงตื่นเต้นมาก เพราะเธอกลัวว่าเธอจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง โบรีบพูดแย้งขึ้นมาทันทีค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ฝ้าย ถ้างั้นโบขอตัวก่อนนะคะ โบทั้งพูดทั้งทิ้งท้ายชายตามองฝรั่งชายหนุ่มร่างหนา ก่อนที่เธอจะเดินออกไปจากเขา แต่ความรู้สึกของโบ ตอนนั้นเธอคิดว่าฝรั่งร่างหนาคนนั้นจะต้องกลับมาหาเธออีกแน่นอน เพราะเธอเชื่อว่าเขาก็ชอบเธอเหมือนกัน วันต่อมาโบได้ไปทำงานที่ร้านเป็นวันแรก เธอแต่งตัวสวยด้วยชุดทางร้านตัดให้เธอเป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะ เธอใส่แล้วดูสวยหรูมาก โบได้ทำหน้าที่ของเธอโดยมีพวกพี่ๆคอยสอนงานเธออยู่ จนเธอเก่งและมีความชำนาญ เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ผู้ชายฝรั่งร่างหนาได้มาเห็นเธอในร้าน เขาถูกใจเธอมาก เป็นคนคนเดียวกันกับที่เธอเคยเห็นที่สระว่ายน้ำ ตอนนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าโบได้ทำงานที่นี่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเห็นหน้าโบเลยค่ะ เขาเพิ่งจะมาเห็นโบวันนี้เป็นวันแรก และเขาก็ถูกชะตากับโบมาก เขาเลยขอให้โบไปกับเขา พาเขาเที่ยว แต่เขาก็ไม่ต้องการให้โบทำงานให้เขา อยู่ในร้าน เขาเลยตัดสินใจจะพาโบออกไปเที่ยว ในระหว่างที่เขามาพักผ่อน โบเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากกว่าผู้หญิงคนอื่นค่ะ โบเพิ่งจะมาทำงาน แต่ยังไม่ได้แสดงความสามารถอะไรให้ใครเห็นเลยค่ะ เธอก็เลยมีฝรั่งมารักและมาชอบเธอและมาขอดูแลเธอ และเป็นความโชคดีของนายฝรั่งร่างหนาคนนั้นที่เขาได้เข้ามาเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ ต่อมาเธอก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านกับแม่ของเธอ โดยมีลูกเขยฝรั่งไปฝากแม่ของเธอด้วยค่ะ